ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำทุกครั้งว่าผมดูอย่างตั้งใจ ผมดูตามหลักการไพ่ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมดูด้วยความบันเทิง ดูด้วยความผ่อนคลายนะครับ ช่องเราคนดูเยอะแยะนะ จะให้ตรงทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผมนะคุณจะได้เลือกไพ่เองตั้งคำถามเองนะครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ เขามีใจให้คุณไหม เขามีใจให้คุณไหม วันนี้โต๊ะของเยอะหน่อยนะ ไม่ต้องใส่ใจนะ เป็นอุปกรณ์ทำเพลงไหนๆก็วางไว้แล้ว จะยกเข้ายกออกก็เสียเวลาก็ไว้อย่างนี้แหละนะ ไม่มีผลต่อการทำนายนะครับนะ โอเค ไม่ต้องไปสนใจนะ ของพี่มอสจะเยอะนิดนึงหัวข้อวันนี้เขามีใจให้คุณไหมก็มีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยนะกองที่1นะหลวงพ่อรวยกองที่2หลวงพ่อทันใจและกองที่3พระไพรีพินาศนะ วันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ตั้งใจทำให้มากถือว่าเป็นการฉลองยอด Subscriber เกิน 10,000 นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตามกันมาโดยตลอดนะครับจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เขามีใจให้คุณไหมดูกันเลยครับ โอเคนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1สำหรับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขามีใจให้คุณไหมผมตัดสินใจใช้ไพ่5ใบสำหรับหัวข้อนี้นะครับคุณได้ไพ่ โอ้สี่ดาบ ไม่ต้องกลัวดาบเดี๋ยวดู ไพ่แวดล้อม7ถ้วยไม่ต้องกลัวดาบนะครับนี่ Hermit อัศวินถ้วยดี ราชินีถ้วยสบายใจได้บอกแล้วไม่ต้องกลัวดาบ ขยายความกันคุณกองที่1เขามีใจให้คุณไหม เขามีใจให้คุณแน่ๆเลยล่ะอัศวินถือถ้วยเขาอยากมามอบถ้วยให้คุณใจจะขาดเขามีใจให้คุณแทบแย่แล้วแต่ว่าเขายังกังวลในท่าทีของคุณนะเขายังไม่มั่นใจเขาเหมือนกับคุณปิดตัวเองหรือเปล่า คุณมีกำแพงหรือเปล่าหรือคุณมีระยะห่างกับเขาหรือเปล่าเนี่ยสี่ดาบคือพลังงานของเขาเขาวิตกกังวลเขาเครียดเขากลัวคุณไม่ชอบเขากลัวคุณเทเขากลัวคุณทิ้งเขากลัวว่าถ้าเผยใจแล้วคุณจะรังเกียจเขาไหมอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยแต่เขามีใจให้คุณแน่นอนทั้งอัศวินถ้วยทั้ง7ถ้วย Hermit นี่ผมว่าเป็นพลังงานทั้งฝั่งเขาและฝั่งคุณคุณทั้งสองคนมีพลังงาน Hermit พอๆกันนะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงทั้งคู่ก็ว่าได้ มันเกินเลยเป็นการเหมือนกับว่ารีรีรอรอมองกันไปมองกันมาเอ้ยจะกล้าเข้ามาทักไหมก็ไม่กล้าจะส่งข้อความมาหาก็ไม่กล้าอยากมาพูดคุยก็ไม่กล้ามองกันไปมองกันมานั่นแหละครับคุณเองคือราชินีถ้วยคุณเองก็พร้อมมอบถ้วยให้เขาเห็นไหมเพียงแต่ว่าการแสดงออกของคุณยังไม่ชัดเจนเขาเองก็พร้อมมอบถ้วยให้คุณเนี่ย ต่างคนต่างแหมหึมหึมใส่กันพร้อมที่จะสานสัมพันธ์เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะคุณต่างก็ลีลีหล่อๆครับคุณกองที่ 1 ประมาณนี้เขามีใจให้คุณไหมตอบได้เลยว่ามีใจแน่นอนนะครับประมาณนี้คุณกองที่ 1คำแนะนำคือ ถ้าอยากให้เขาเข้าหาคุณไวขึ้นหรือถ้าคุณเองก็สังเกตเขามานานแล้วลองเปิดใจให้กว้างกว่านี้อีกนิดลดกำแพงลงอีกหน่อยแสดงท่าทีที่ friendly มากยิ่งขึ้นเช่นยิ้มมากขึ้นหรือถ้ามีโอกาสเจอกันเป็นคนในสังคมเดียวกันลองใช้ภาษากายนะยิ้มหรือว่าแสดงท่าทีอะไรก็ได้ให้เขาได้รู้ให้เขาได้สังเกตคุณว่าเฮ้ยคุณยินดีต้อนรับนะเข้ามาคุยได้นะฉันไม่กัดเธอหรอกอะไรแบบเนี้ยนะเข้ามาคุยเถอะฉันไม่กัดเธอหรอกฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้ลองดูนะครับแล้วเขาจะมีความกล้าเข้าหาคุณคุณกองที่1เขามีใจให้คุณแน่นอนครับแต่เขายังไม่กล้าเข้าหาคุณครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขามีใจให้คุณไหมผมตัดสินใจใช้ไพ่5ใบสำหรับหัวข้อนี้นะครับคุณได้ไพ่โอ้โห The Star แทบไม่ต้องวัดพูดอะไรกันมาก มีใจ 1,000,000% ผมว่าดูไพ่แวดล้อมสิอัศวินไม้เท้า พ่อหนุ่มใจร้อนหรือสาวใจร้อนนะ7ไม้เท้า งานนี้อาจจะมีการแข่งขันหรือเปล่าเจ้าเสน่ห์หรือเปล่าราชาถ้วยแม่ ผู้พรั่งพร้อมผู้เพียบพร้อม2เหรียญอ่ะ สิ่งดีๆจะเกิดกับคุณเร็วๆนี้แหละคุณกองที่2มาขยายความกันไม่ต้องยืดยาวเขามีใจให้คุณไหมเขามีใจให้คุณแน่นอนครับแล้วคุณก็มีแนวโน้มที่จะเป็นดาวเด่นของสังคมหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะที่มาดูคลิปนี้นะคุณกองที่2พลังงานรวมนี้บอกว่าคุณจะเป็นดาวเด่นในสังคมของคุณน่ะไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีชื่อเสียงแต่ผู้คนจะจับจ้องมองคุณคุณจะเป็นที่สนใจในสังคมของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในสังคมแบบไหนคุณจะเป็นที่ถูกตาต้องใจเป็นที่จับตามองในสังคมของคุณน่ะไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่นะแล้วก็ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีหลายคนที่อยากเข้าหาคุณ มีหลายคนที่อยากเข้าหาคุณ แล้วถ้าคุณชอบเขาอยู่หรือว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยผมก็ว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะเหมือนกันมันจะมีการ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นใครดีใครได้เกิดขึ้นยังไม่ต้อง ใจหายหรือว่าเสียใจหรือว่าถอดใจนะครับการชิงดีชิงเด่นการแย่งชิงมันเป็นเรื่องปกติของทุกๆความสัมพันธ์นะเพราะว่าคนเรามีเป็นล้านแล้วคนคนนี้ก็มีหนึ่งคนคนนี้ก็มีหนึ่งคน คนหนึ่งคนสามารถมีคนมาชอบได้หลายคนแต่สุดท้ายก็ต้องเลือกคนเดียวไม่งงใช่ไหมครับนะเหมือนตัวคุณน่ะมีคนมาชอบคุณเยอะแยะ ตัวเขาก็มีคนมาชอบได้เยอะแยะเช่นกันทีนี้คุณกับเขาจะรักกันได้ไหมจะคบหากันได้ไหมขึ้นอยู่กับว่าสองคนใจตรงกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะไม่ต้องไปแคร์ว่าเขาจะมีคนมาชอบเยอะแยะแค่ไหนไม่ต้องกังวลว่าฝั่งคุณจะมีคนเข้ามามากมายขนาดไหนก็แล้วแต่พ่อหนุ่มฮอตแม่สาวฮอตโอ้ย <laughs> อ่านไพ่กองนี้แล้วแม่ หนุ่มฮอตสาวฮอตเจอกันหรือเปล่าโอ้ย พอราชาถ้วยเขาก็เพียบพร้อมเขาก็มีความพร้อมนะจะมอบความรักให้ใครก็ได้นะแต่เขาก็เลือกคุณนะ ผมดูแล้วเขาเลือกคุณสองเหรียญชัดเจนเขาเลือกคุณคุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ได้ในสิ่งที่อยากได้ซึ่งก็หมายถึงเขานั่นแหละในคำถามนี้ในหัวข้อนี้นะ The Star ไม่ต้องพูดกันมาก อัศวินไม้เท้าเหนื่อยหน่อยนะคนเข้าหาเขาเยอะ คนเข้าหาคุณก็เยอะ พอกันทีนี้ก็ค่อยมาดูกันว่า เขาจะเข้าหาคุณเมื่อไหร่เขาจะมามอบถ้วยให้คุณเมื่อไหร่เขาจะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณเมื่อไหร่ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบร้อนเพราะคุณเองก็มีคนสนใจเยอะแยะนะสมมุตินะผมให้ข้อคิดไว้หลายคนซีเรียสกับความรักนะที่มาปรึกษาผมมาดูดวงกับผมนะอาจารย์พี่มอส ผมอยากได้คนนี้เท่านั้นหนูอยากได้คนนี้เท่านั้นเฮ้ยใจเย็นๆตั้งสติหน่อย <laughs> คนบนโลกมีเป็นล้านสมมติพลาดคนนี้ไปเดี๋ยวก็มีคนใหม่เดี๋ยวก็มีคนใหม่เผลอๆคนใหม่ดีกว่าอีกหลายคนเคยถอนคำพูดเคยมาเล่าให้ผมฟังบอกโอ้อาจารย์ขอบคุณมากนะที่แนะนำไปคนใหม่แจ่มกว่าเยอะเลยนั่นเป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าเพิ่งรีบปักใจกับใครคนใดคนหนึ่งค่อยๆดูไปทีละคนนะ ค่อยๆดูไปทีละคนว่ารับข้อดีข้อเสียเขาได้ไหมประมาณนี้นะครับนะถ้าคบกันไม่ได้แบบคนรักก็เป็นเพื่อนกันได้นะคนเรานะเป็นเพื่อนกันได้เดี๋ยวคนที่เหมาะสมจะเข้ามาเองคนเราทุกคนมีคู่ครับผมแล้วคู่ที่เหมาะสมจะปรากฏตัวในวันที่เหมาะสมนะโอเควันนี้ <laughs> แนะนำกันยืดยาวหน่อยแต่อยากจะให้เป็นข้อคิดดีๆไว้นะก็โอเคครับคุณกองที่2นะสรุปเลยสั้นๆได้ใจความไม่ต้องยืดยาวเขามีใจให้คุณแน่นอนครับเพียงแต่ว่าบุคลิกเขาอาจจะชิลๆไม่รีบไม่ร้อนอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับจะได้ศึกษานิสัยใจคอกันไปโอเคนะครับเขามีใจให้คุณครับเดี๋ยวไปดูกองที่3ต่อกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขามีใจให้คุณไหมเขามีใจให้เราไหมผมตัดสินใจใช้ไพ่5ใบสำหรับหัวข้อนี้นะครับคุณได้ไพ่โอ้โห หกไม้เท้า ราชาดาบ เฮ้ยไม่ต้องกลัวดาบหกดาบไม่ต้องกลัวดาบ3เหรียญ เด็กถือถ้วย คุณกองที่3ผมมองแล้วพลังงานกองนี้ณเวลานี้นะณเวลานี้ที่ดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ณเวลานี้ที่คุณดูคลิปนี้เขามีใจให้คุณไหมผมบอกตรงๆนะอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจแป้วนะ เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณแต่เขายังคิดกับคุณแค่เพื่อนว่ะ เขามองคุณเป็นกัลยาณมิตรคุณเป็นคนดีคนหนึ่งในสายตาเขาเลยเขามองว่าคุณคบได้ไม่มีพิษมีภัยอะไรคนคนนี้เป็นคนที่มีอดีตหรือเปล่านะผมว่ามีดูพลังงานแล้ว เป็นคนมีอดีตที่เจ็บปวดแต่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นแล้วพลังงานราชาดาบน่าจะเป็นฝั่งเขานะดูแล้วเป็นฝั่งเขา เขาเคยเจ็บปวดเขาเคยผิดหวังแต่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งแล้วเขาจะไม่เปิดใจรับใครง่ายๆ บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลหรือจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนได้นะ หรืออาจจะเป็นคนเคยใกล้ชิดแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ไกลๆก็เป็นได้นะ หกดาบไม่ได้แปลว่าแย่แต่มันจะสื่อถึงระยะทางก็ได้หรือแม้แต่คนใกล้กันแต่ว่ามีความรู้สึกห่างเหินทางจิตใจก็ได้เช่นกันตีความประมาณนี้ก็ได้ คือยังไงตอนเนี้ยคนกับคนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ย ยังไม่สามารถใกล้ชิดกันได้อย่างเต็มที่เอางี้แล้วกันผมสรุปให้ อย่าเพิ่งใจเสีย <laughs> อย่าเพิ่งด่าผมหรืออย่าเพิ่งปิดคลิปนะฟังก่อนฟังก่อน มันมีวิธีแก้ เขามองคุณเป็นกัลยาณมิตรก็ดีแล้วเขามองคุณเป็นคนดีก็ดีแล้วนั่นแปลว่าคุณยังมีโอกาสพัฒนาเว้ย นี่ คุณอย่าลืมนะว่าดวงในการดูดวงแต่ละครั้งเนี่ยพลังงานมันไม่ได้แปลว่าดูครั้งนี้แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตมันจะครอบคลุมปกติ1เดือน2เดือน3เดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่บุญเก่าแล้วแต่บุญปัจจุบันของแต่ละคนไม่เท่ากันนะแต้มบุญแต่ละคนไม่เท่ากันพลังงานที่คุณดูนะวันนี้บอกว่าเขายังไม่คิดอะไรกับคุณแต่ถ้าคุณทำตัวดีๆเข้าหาเขาอย่างสุภาพเข้าหาเขาอย่างถูกวิธีหรือว่ามีวิธีตีสนิทอะไรของคุณก็แล้วแต่ลองดูนะ มาดูพลังงานเดือนหน้าอีก2เดือนหน้า3เดือนข้างหน้าดีไม่ดีคุณอาจจะได้พัฒนาเป็นคู่รักก็เป็นได้นะหรืออาจจะคุณอาจจะได้เห็นด้านดีด้านเสียกันจนมองว่า ไม่เอาเป็นคนรักก็ได้เขาเป็นเพื่อนดีแล้ว บางทีคุณอาจจะคิดได้ด้วยตัวเองนะเมื่อได้เห็นข้อดีข้อเสียของเขาคนบางคนที่เรามองเขาว่าอย่างเลิศหรูเนี่ย พอคบไปแล้วบางทีมันไม่ใช่ว่ะนิสัยอย่างนี้มันไม่ได้ว่ะเป็นเพื่อนดีละอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะณเวลานี้เขายังคิดกับคุณแค่เพื่อนยังไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ในอนาคตเดือนถัดๆไปปีถัดๆไปมีโอกาสพัฒนามีโอกาสพัฒนา อยู่ที่ว่าคุณจะโอเคไหมคุณจะเอาไหมคุณเองก็มีพลังงานเด็กๆอยู่คุณมีความช่างเลือกแล้วก็มีความฝังใจบางอย่างที่ปักใจว่าฉันจะเอาคนเนี้ยฉันจะเอาคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แนะนำเลยนะแนะนำเลยนะอย่าเพิ่งปักใจกับใครคนใดคนหนึ่งดวงคนเราชีวิตหนึ่งสามารถมีคนเข้ามาได้เยอะแยะมีคู่เข้ามาให้เลือกได้หลากหลายแต่ใครจะเป็นคู่แท้นั้นต้องใช้เวลานะ ศึกษานิสัยใจคอรับข้อดีข้อเสียกันไปเขาคิดกับคุณเป็นเพื่อนวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเพื่อนกันทั้งชีวิต บางคนนะ รู้สึกดีกันวันนี้อ้าวเดือนหน้าโกรธกันเลิกคบกันก็มีบางคนรู้สึกดีกันวันนี้เดือนหน้าพัฒนาไปอีกจากเพื่อนเป็นแฟนได้ บางคนดีไม่ดีรู้จักกัน 2-3 เดือนเฮ้ยถูกใจนิสัยใจคอถูกจริตคบหากันปุบปับแต่งงานฟ้าแลบก็มีนะทำไปเล่นเพราะฉะนั้นการดูดวงวันนี้คลิปนี้ณเวลานี้ การที่ผมบอกว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งเสียใจดูไปยาวๆพลังงานเปลี่ยนแปลงได้แต้มบุญเราทำเพิ่มได้ ทำคะแนนเพิ่มเด้นะ สู้ๆประมาณนี้นะคำทำนายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ดำเนินชีวิตแต่อย่างงมงายอย่าฝังใจอย่าปักใจเพราะเดี๋ยวพอวันเดือนปีผ่านไปดวงแล้วก็เปลี่ยนอีกนะโอเคนะครับประมาณนี้คุณกองที่3ทำใจสบายๆยอมรับความจริงว่าตอนนี้คุณเป็นคนดีในสายตาเขาเขามองกับคุณเป็นแค่เพื่อนนะยังไม่ได้มีใจอะไรให้มากมายแต่ความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาได้นะครับโอเคนะครับครบถ้วนวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก Subscribe นะครับที่ทำให้ Subscriber วันนี้ทะลุ 10,000 ท่านขึ้นมาแล้วนะครับเกิน 10,000 Subscriber แล้วก็ผมจะตั้งใจพัฒนาคุณภาพผลงานต่อไปขอให้ติดตามกันไปยาวๆนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับพบกันครับสวัสดีครับ